นุนเบิกฟ้านกกาโบยบิน
สวัสดีทุกคนฉัน Sonic วันนี้ฉันจะไปเที่ยวนะเอ้ยนี่โดดโดดโดดเอ้ยเหยียบเลยเดินนึกว่าเหยียบขี้หมาเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เขียวเขียวคุ้นๆเฮ้ยเดี๋ยวโอ้
เออ ฮะ เอ้ยดูก่อนดิเฮ้ย โอ้ย
ว้าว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 โอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอ้โหตัวแหลกหมดเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวบักเตงโมเหรอ
เฮ้ย Sonic ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเนี่ย
โอ้โทษทีนะพอดีว่าเมื่อกี้ฉันรีบไปหน่อยฉันเลยเผลอเหยียบนายอ่ะเออดีแล้วแหละที่นายไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ยตอนเนี้ยเออฉันต้องรีบไปหาเพื่อนของฉันเนี่ย
ไปหาเพื่อนทำไมอ่ะ
เฮ้ยเย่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 แล้วแหละ
ถามเล่นๆนะ
Sonic ตอนนี้ไม่ Shadow มันมาแล้ว Sonic ทำไงดี Sonic เออไม่เป็นไรแกเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวฉันจะนำหน้าไปก่อนนะเดี๋ยวรอฉันแป๊บนึงนะเพื่อนฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละโอเคโทษทีนะบักแตงโม
โอเค ขอโทษทำไมอ่ะ
ไปกันเลยพวกเรายูฮู
เอ้ย
วู
โดนอีกแล้ว
แกบอกว่าได้แล้วว่า Sonic เพื่อนแกอยู่ไหนแต่แกไม่บอกแล้วก็ ฉันนี่แหละจะเอาปืนนี่แหละลากหัวกลมๆแกซะแต่นี่คือการยิงขู่ก็ได้บอกมาซะว่า Sonic อยู่ไหน
เฮ้ย
เพราะฉันนี่แหละเป็นร่างโคลนของมันอาร์แมนเตอร์สมาร์เตอร์ไอโอเค
จะไงฉันก็ไม่บอกได้หรอกนะ
ฉันไม่ขายเพื่อนยังไงก็ไม่ขายเพื่อนไหนได้สักนะเพื่อนจะไม่ขายเลยหรอกเฮ้ย
โอเคเอาไปว่าดิว
เด็กโซนิก
โอ้ โหตายหมดเลยแล้วจะไปถามใครวะเนี่ยลืมแล้ว โอ้ย
โอ้ว้าวตูสวยดีๆ <laughs> ตูสวยดีๆชาโดว์แกต้องชดใช้
ตอนสวยดีเนี่ย โอ้โห
ข้าวแทบพุ่งอ่ะ
Fast แปลว่าเร็วส่วน fart แปลว่าตด
ชาโดค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้นะไหนๆก็เป็นร่างโคลนของฉันแล้วอ่ะนายไม่ได้จำเป็นต้องทำร้ายเพื่อนของเราขนาดนี้เลย
โอ้โทษทีนะพอดีว่าฉันมีเหตุจำเป็นที่เธอทำแบบนั้นนะพอดีว่าไอ้คนที่อยู่ข้างหลังแกนะมันเป็นตัวต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะนายรู้เปล่าพอดีว่ามันมีร่างโคลนของไอ้เจ้าหมอนี่ด้วยนะเรียกง่ายๆ
เฮ้ย นี่ฉันมีแฝดนรกด้วยอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเฮ้ยจะมีแฝดด้วยจะมีแฝดด้วย Sonic เฮ้ย
โคลนของนายต่างหากแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละโคลนโคลนนั่นแหละเฮ้ยโคลนโคลนโคลนแล้วโคลนมันคืออะไรวะเนี่ยงงงงงมากเลยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
ว้าลากหัวกลมๆ
โอ้ โหได้ยิงอีกฝั่งกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบอกลากหัวกลมๆอันนี้ลากหัวกลมๆแล้วอะ
ว้า เรียกโกโก้ บัว บัว คนกระจอกเลยเนี่ยบักแตงโมสวัสดีนะครับทุกคนผมชื่อเชดโดนะครับ บัว ลากคนบักแตงโม
เฮ้ยนายช้ามากเลยเนี่ยชาโดเฮ้ยฉันนำหน้านายไปแล้วนะเนี่ยอู้หูอู้หู
ฉันกำลังตามตูดแกได้อยู่ รอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยนั่นก็จะไม่ได้สิชาโด เฮ้ยตอนนี้ชาโดโอ้โห
เฮ้ยชิบหายแล้วเท้าพลิกอ่ะ โอ้ย ไม่น่ารีบเกินเลย
ตายบักแตงโม ไอ้เจ๋
ใหญ่อ่ะ
ยิมนาสติกเอ้ บัว
เอ้ยโง่จริงๆแบบเด็กแบบนี้โง่จริงๆส่องกระจกแล้วยิงปืนแบบนี้จริงๆโดนได้ไงแล้ว
นี่แน่
เอ้ย
ไอ้เงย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 
เอ้ยฉันวิ่งจนแทบจะวิ่งรอบโลกเลยเนี่ยเอ้ยยังไม่เห็นวี่แววของ Shadow เลย สงสัยจะมาเช็คขี้แล้วมั้งเนี่ย
งั้น มาแล้วมาแล้ว Shadow ใส่แว่น มาแล้ว แกเสร็จจะได้ Sonic เอ้จะวิ่งทำไม ด็อกเตอร์เอ็กแมนประดิษฐ์ได้ฉันเองแน่นี่ขยี้หน้าเลย
มือ ไฟไฟไฟ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ไฟไฟไฟ
น้ำแข็งไง
โอ้
พลังน้ำแข็งสิพ่อ
เอ้ยอย่าเพิ่งใจไป เจอพลังไฟไฟไฟมาไฟมา
น้ำแข็งไง
เอ้ยแก ไฟไฟไฟ
ไอ้แข็ง
ไฟ
ไอ้แข็งจ้าเฮ้ย
บอกว่าไฟแกเอ้ยตีหัวเลย
เฮ้ย
เอ้ยบอกว่าไฟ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 
อ้าวเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เอ้ย
เอาเฮ้ยนี่มันด็อกเตอร์ไข่แมนนี่หว่าด็อกเตอร์ไข่แมนเฮ้ยเอ็กแมนเอ็กแมนเฮ้ย
แล้วฉันก็ได้เอ็กแมนฉันก็พูดอยู่เบื้องหลัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิบหาย ด็อกเตอร์โรคจิตเนี่ย
แล้วที่แกไม่ต้องเอ็กแมนมาในเกมพวกเราฉันจะกันเหรอจ้าแปลงร่างจ้าเป็นซุปเปอร์ไซย่าเฮ้ยไม่ใช่ซุปเปอร์โซนิกจ้า
โอ้ฉันขอโทษนะฉันจะไม่ทำอีกแล้วเหรอโอ้ปล่อยฉันนะสวัสดีโอ้ฉันขอโทษนะครับโอ้ฉันขอโทษนะครับฟูโอ้ไม่ทำอีกแล้วโอ้ไม่ทำอีกแล้ว
ผมต้องการอะไรที่ไม่น่าสนใจมากกว่านี้เจ้าจีนไม่ไป
ไว้ตายแล้วตายได้เลย
โอ้ไม่ตายโอ้ไม่ตายโอ้โหไม่ตายเหรอก็เลยเนี่ยโอ้โอ้โอ้แค่ตีถอกนิดเดียวเองว่าไม่ตายไม่
ด็อกเตอร์เอ็กแมนผมมาช่วยแล้วย่า โอ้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  ด็อกเตอร์เอ็กแมนเป็นอะไรหรือเปล่าครับโอ้แค่หัวขาดเองเดี๋ยวก็ต่อใหม่ได้นะ
มือ มือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เชดโดนี่นะนี่จะทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
พลังอันยิ่งใหญ่มันกำลังจะเป็นของฉันเลย
เขาพูดต้มยำกันกระทำก้มจืด
โอ้พลังมันมาแล้วพลังมันมาแล้วบัว บัว
นี่แหละพยาบาลของฉัน ฉันแข็งแกร่งกว่าแกแล้วตอนนี้เบอร์เซอร์สมาเตอร์ มีใช่ไหมเจ้ามันคลาสีดำให้จะไปอยู่ที่เลยนะจ้ามีเตะเลย
ได้จ้าเชดโด โอเคเป็นชื่อชายจ้า จงใจเรื่องอะไรวะ
โอ้ไม่ได้บักเดโมเบียนไม่เอาเพชรขึ้นไปเอาเพชรขึ้นไปเผื่อจะฟื้นคืนชีพเอาในเจอเพชรแล้วเนี่ยในฟื้นคืนชีพได้แล้ว
จริงจะไม่ตายได้เลยเธอเอง
เฮ้ยคุณชั่ว
เราหมดตัว เป็นไงบ้างล่ะเจ้าตัวอี
หน่อยนี่แก เฮ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โห โอ้โหแปลงร่าง โอ้บักเเตงโมหมูเสียชีมาแล้วนี่แปลงร่างเลย
อ๋อบักเตงโมปวดขี้เหรอ อ๋อจะได้คือแกนะ โอ้ยยังไม่ไปฟังกับผมจะว่า โอ้ แค่ไม่ยอมเป็นเจ้าแค่แค่สตาร์บักเตงโมพูดเลย เจ็บจำใจไปพวกกับแค่นี้แหละโอ้ยด้วยนะสุดยอดของข้า โอ้เจ็บไหมเจ็บไหม โอ้ โอ้ข้าไม่ยอมเจ้าหรอกนะโอ้ข้าไม่ยอมนะโอ้ข้าจะต้องจัดการเจ้าให้ได้
รวมพลังเม่นสองพี่น้องปีศาจ
ยอมแล้วจ้า
ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าแต่จะเลี้ยงฉันแค่อันเดียวอ่ะโอ้ Sonic เลี้ยงอะไร chili dog ให้ฉันอันเดียวเองอย่างนี้เนี่ยหมาเผ็ดใช่ไหมยำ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 โอ้ยอร่อยกว่าที่คิดนะเนี่ยแล้วบักเตงโมสักหน่อยเนี่ยยำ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 แล้วส่วนของ
ใช่
Shadow ไม่มีหรอกนะ
เอาเฮ้ยได้ไงล่ะเฮ้ยแต่บอกได้จะเลี้ยง chili dog ฉันด้วยไงเฮ้ยเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ละเอ้ยชกหัวเลย
หน่อยนี่แกเลิกมาละแก Sonic เฟนฉันได้แล้วนะเย้แกไปแค่คู่จิ้นนี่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 ตีเลยไอ้คู่จิ้น
โอ้ ย เฮ้ย
นี่ นี่เตะหัวขาดเลยตอนนี้ชอบแย่งกิน
อะไรวะเนี่ย
คุณรู้ทางไปไหม Do you know the way? Do you know the way? Do you know the way? อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ